เรามารู้จักกับ อุปกรณ์ทำงานส่วนหน้ากันก่อนนะครับ ส่วนหน้านะครับบุ้งกีขนาด หนึ่งจุดห้า คิวนะครับมีการเสริมแข็งทั้ง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวบุ้งกีแล้วก็ยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ปลายอาร์มปลายอาร์มแบบใหม่นะครับมีการเสริมแข็งมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องไปเสริมเองแล้วก็มี point พิเศษนะครับเดี๋ยวตามมาดูตรงนี้ครับ ก็คือเป็นจุดอัดจระบีในรุ่นเดิมนะครับจุดอัดจระบีของเรานะมันจะไปอัดอยู่ที่ bushing ใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ก็ทำเป็น ทางเดินจระบีนะครับโค้งเข้าไปภายใน bushing ตรงกลางนะครับเวลาเราอัดจระบีก็จะหล่อลื่น ได้รอบๆตัว bushing นะครับทำให้อายุการใช้งานของ ตัวปลายอาร์มเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นแล้วก็ลดเสียงรบกวน อ่าอันนี้ปลายอาร์มอันนี้เป็นอาร์ม standard นะครับแล้วก็มีการเสริมแข็งนะครับบริเวณ ลิงก์ด้านข้างตัวนี้นะครับ เสริมแข็งเพื่อป้องกันไม่ให้มันบิดตัวนะครับ อันนี้ก็ชุดหน้าประมาณนี้ครับชุดหน้าถัดมานะครับมาดู องค์รวมของชุด upper นะครับ upper structure นะครับหัวเก๋งเนี่ยแบบใหม่นะครับมีลวดลายที่เฟี้ยวฟ้าวนะครับก็มีการขลิบสีเงินนะครับเข้าไปที่สติกเกอร์และตัว cover แบบใหม่นะครับแล้วก็มีตาฮิตาชิอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ห้อง กรองอากาศนะครับ ก็เปิดแบบนี้นะครับ อ่า ภายในก็กว้างขวางนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้เป็นกรองอากาศ กรองอากาศก็ มีสองลูกนะครับภายในมีลูกลูกใหญ่นะครับกับลูกลูกเล็กด้านในนะครับถอดทำความสะอาดได้ แล้วก็มี อันนี้เป็นน้ำยาปั่นน้ำฝนนะครับก็ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นปลั๊ก service ต่างๆก็คือเอาไว้เช็ค service ต่างๆนะครับแล้วก็มีกล่องเครื่องยนต์ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไอตัวกล่องเครื่องยนต์เนี้ยแบบเนี้ย เขาจะให้เป็นยางมานะครับ เป็นยางมันก็จะสามารถ service ถอด test ต่างๆได้ง่ายกว่าถ้าเป็นสามห้าศูนย์ตัวเก่ามันก็จะเป็น cover ปิดนะครับถอดยากต่อมานะครับไฮไลท์ของเราเลยไฮไลท์ของเราก็คือ การ์ดตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ มันก็จะเปิดออกได้เลยนะครับถ้าเรากระชากแต่ตัวนี้ ปลายนิ้วนะครับ เราก็สามารถ เปิดออกมาได้แล้ว อ่าก็ เบาๆทุ่นแรงนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะก็ใส่ที่ค้ำให้เรียบร้อยนะครับ ของพิเศษของรถคันนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบมากก็คือ เขาใส่ที่ตัดแบตมาให้ด้วย โดยวิธีการทำงานมันก็คือจะตัดแบตขั้วลบนะครับขั้วลบเนี่ยครับตัดแบตขั้วลบในกรณีหนึ่งนะครับที่เราจอดรถทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากให้แบตมันหมดนะครับเราก็ มันจะมีรูปอยู่ซ้ายขวานะครับ ฝั่งนี้ถ้าเราตัดไปทางนี้ นะครับ ก็จะแสดงว่าเราจะตัดแบตแต่ไม่ตัดระบบ จี พี เอส กล่องทุกอย่างทำงานปกติ แต่ว่าแบตเตอรี่จะไม่ส่งไปที่อุปกรณ์ที่เป็นกินไฟ แบบหลักๆนะครับทำให้แบตหมด เขาก็จะตัดไปทางนี้ แต่ถ้าเราเริ่มทำงานเราก็มาตรงกลาง แต่ถ้าเราจะเชื่อมเพื่อป้องกันไม่ให้กล่อง controller ต่างๆ มันพังนะครับ เราก็ตัดไปทางซ้าย นี่ครับ อันนี้ก็คือสามารถเชื่อมโครงสร้างต่างๆ ได้ โดยที่กล่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่พังนะครับเดี๋ยวผมจะไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ